ลิกงานแล้วเดินมาดูเห็ด เห็นมีต้นไม้ก็เลย ลองมาดูเห็ดนะคะ วันนี้แดดออกแต่ลมแรงค่ะทุกคน ลมแรงมาก ลมแรงมาก กลับบ้านค่ะ <laughs> กลับบ้านกลับบ้าน ไม่ขึ้นตอนนี้ก็ไม่รู้จะขึ้นตอนไหนนะคะพี่น้อง วิวสวยค่ะ วิวสวย ดูค่ะ นกก็เดินหากินนะคะ ไปไปกลับบ้านค่ะ นกพลุย ฮัลโหล ฮัลโหล นกหากิน นกหากินตัวแมลง <sighs> กลับบ้านค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ลมแรงค่ะ ลมแรง แต่ว่าบรรยากาศดีนะคะ วิวสวย วิวสวย สายสนาเลย ถุงมือ ถุงมือก็หนา เสื้อก็หนา หนาวเย็นนะคะทุกคน ไม่ถึง10องศาวันนี้ อยู่8-9องศา โอ้ยอยากจะจาม สวนลมนะคะทุกคน อันนี้ปั่นสวนลม เดี๋ยวจะไปเก็บแอปเปิลหน่อยไม่รู้ว่าหมดหรือยัง ลมพัดแห้งหลายค่ะพี่น้อง Thank you for 1ไลค์นะคะ Oh my god เดี๋ยวจะแวะเก็บแอปเปิ้ล สวัสดีค่ะคุณสุชาติ จะแวะเก็บแอปเปิ้ลสักลูกหนึ่ง จุดจุด วิวสวยไหมคะ นี่ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง อยู่สูง ว่า จะเก็บได้ไหม ลูกใหญ่มากเลยอยู่สูง โอ้จะหมดแล้วทุกคน I love woman วาซาน หวัดดีเด้อค่ะหวัดดีเด้อค่ะ มันอยู่สูงอ่ะ เอาไม่ได้อ่ะ พุ่นนะ จะปีนเหรอ สวยครับ คนถือกล้องก็สวยค่ะ <laughs> แอปเปิลมันอยู่สูง เอาไม่ได้ แต่วิวสวยมาก ดูค่ะ ลมแรงนะคะทุกคน ลมแรง ท้องฟ้าสวย อยากเก็บแอปเปิลอ่ะ แต่ว่ามันอยู่สูง รอคนขึ้นจะหมดแล้วค่ะ รอยคนขึ้นจะหมดแล้ว เสียงลมพัดใส่กล้อง ไม่ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากแล้วก็หนาว ดูแต่ถุงมือ ดูค่ะ ลม ต้องขอโทษด้วยนะคะ ดูค่ะลม โอ้ย ทางนี้ก็แสงตะวันนะคะ ปั่นสวนลมด้วย ไปค่ะ กลับบ้าน ต้นนี้มันอยู่สูงเอาไม่ได้ มันเป็นท่าเรือค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย วิวสวย โอ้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  <laughs> ตรงนี้ยิ่งลมแรงค่ะ เห็นไหมคะ คนก็มาเดินเล่น ใบไม้ก็ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ใบไม้ นะคะ สวย ที่ โอ้ย เห็นอยู่ต้นนี้ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ดกด้วย ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า เราไปเก็บกัน เราไปเก็บแอปเปิลกัน ต้องเดินกลับหน่อย ปั่นเลยอะ ปั่นจักรยานเลย กดติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ ดูเห็ด ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรทุกคน ใหญ่มากเลย เหมือนเห็ดคก คือเห็ดคกบ้านเฮาไหม นี่ ดอกใหญ่มากดูขาแน่นเตี้ยเลย ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร แต่เขามียางนะคะ เขามียางอ่ะ นี่ ต้นนี้แต่ลูกเล็กค่ะ นี่เห็นไหม ลูกเขาเล็ก ลูกหล่นเต็มดินเลย ไม่รู้ว่า จะอร่อยหรือเปล่า เก็บ กรอบอร่อยค่ะ หล่นเต็มดินเลย ลูกเล็ก แต่อร่อยอ่ะ เขาอมเปรี้ยวหวาน อมเปรี้ยวอมหวาน ดูค่ะข้างในข้างบน เอาไม่ถึง <laughs> เอาไม่ถึง เอาลูกไหน ลูกนี้ ใส่กระเป๋า ลองเก็บดูเผื่อจะอร่อย อร่อยค่ะเนี่ย อร่อย ไม่หวานแล้วก็ไม่เปรี้ยว อมเปรี้ยวหวาน อมเปรี้ยวหวาน ดูค่ะ ลูกเล็กๆ แต่เขาลูกไม่ใหญ่นะคะ เขาลูกไม่ใหญ่ เราก็เลือกเก็บเอา เพราะว่าแอปเปิลธรรมชาติเนาะ ไม่มีเจ้าของ ผลไม้ <laughs> ผลไม้เมืองนอก ผลไม้ฟรีที่เมืองนอกค่ะ มีอยู่จริงนะคะ นี่สวยมาก สวยสวย อร่อย คนที่นี่เขาไม่เก็บกินกันนะคะ <laughs> เอาแอปเปิลใส่กระเป๋ากางเกง <laughs> เก็บลูกใหญ่ๆไม่ถึงอ่ะ มันสูง ดูค่ะ ลูกเล็กๆ ดกมาก เห็นเล็กๆนี่อร่อย พอค่ะ ได้ 6-7 ลูก ลูกใสๆ นี่ <laughs> แก่แล้วเขาแก่แล้วค่ะ เขาแก่แล้ว ดูค่ะ หล่นเต็มดินเลย ตอนนี้อยู่ ที่ไหนเหรอครับ อยู่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ดูกิ่งโน้นดกมากเลย อยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ดูลมค่ะ ลมแห้งขนาด ลมแรงแรง นี่ลูกสวย สีน่ากินมากเลย กรอบ ไปจิ้มพริกเกลือ ใส่ตะกร้า ตะแกรงรถ ใส่ตะแกรงรถ ตะกร้า คุณ I love woman อยู่จังหวัดไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ โอ้ยสวย พูดคุยได้นะคะ ถามได้ ช่วงนี้แอปเปิลกำลังแก่ค่ะ กำลังเก็บกินได้ ใส่ถุงมือก่อน เพราะว่าหนาว หนาวหนาวหนาว ไปค่ะ ไปต่อเดี๋ยวไม่ถึงบ้าน ฝนจะมาหรือเปล่าคะเนี่ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุก กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ส่งรักมาอุ้มชู ตามคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ หากว่าเจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจังใด ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ เพราะน้ำใจ คนที่เจอ อยู่ในใจเสมอผู้ บอก อยู่ในใจเสมอ ผู้บอก ตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือ ตะวันก็อยู่โน่น แต่ไม่ร้อนนะคะ หนาวหนาว โอ้ยลม รถไม่แรง แรงก็ไม่มี <laughs> รถไม่แรงแรงก็ไม่มี ไปด้วย อีก4 เดือน 3 เดือนกว่า อีก3 เดือนกว่า ก็ได้กลับไทยแล้ว ส่วนรถคันนี้ตลอด รถเข้าตรวจตา รถเข้าตรวจตาที่นี่นะคะ ทำความสะอาดเก็บถังขยะ เก็บถังขยะแบบเนี้ยค่ะ ไม่ใช่เก็บถังนี้นะเก็บถุง <laughs> ถุงขยะที่อยู่ข้างใน ดูคนตกปลาค่ะทุกคน ไปยืนตกในน้ำเลย เห็นไหม ปุ๊บ น้ำไม่ลึก เขาก็ช่าง มีความสามารถยืนตกในน้ำหนาว เห็นไหม คนตกปลา น้องหง เดินทางปลอดภัยเด้อ โอ้โอ เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถึงสนามหญ้าก็ลงแล้ว อีกประมาณ5 นาที6 นาทีนะคะเอา25 นาที25 นาทีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ได้17เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ห่าน ฝูงห่านไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่า เป็นพันเลย พยายามเอา <laughs> โทรศัพท์หลบแดด ลมแรง ลมแรงมาก <laughs> ไม่รู้ว่ากาน้อยหายไปไหน โอ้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  ฮัลโหล ไปแล้ว มาเอาขนมปังเร็ว มาขนมปังเร็ว หลบข้างทาง นู่นฝูงห่านอยู่ในดงหญ้านู่นค่ะ เสียงร้องก๊อบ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  เดี๋ยวเอาขนมปังให้ นกก่อน อู้เครื่องบินลำใหญ่มากทุกคน เห็นปะ อยู่ไหน ลำใหญ่มาก เดินทางปลอดภัยเด้อ มีตัวพี มาแล้วนกค่อยมาแล้ว นี่ ยังไง เอา ไปโน่นแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาเอาขนมปัง มาแล้ว แกะยากแท้ถุงนี้ เมื่อกี้แกะออกอ๋อเอาออกทางนี้ กินแล้ว กินแล้ว เดี๋ยวนกอื่นมาเอานะ เดี๋ยวนกอื่นมาเอานะ โยนไปไม่ถึง <laughs> โยนไปไม่ถึง โยนไปไม่ถึง <laughs> อยากกินก็อยากกินดูเขาวิ่ง เดินวิ่งดุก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  อร่อย อร่อยวิ่งใส่ ไม่ใช่นกค่อย ถ้านกค่อยไม่กลัว สวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีค่ะน้องอ้อน ลงแล้วค่ะพี่ นั่นเสร็จนกนางนวล นั่น นั่น เอาตีกัน เอา หนาวหนาว แดดออกแต่อากาศดี แต่หนาว ไอ้เป๋ ใช่ไหม กล้ากลัวกลัว กล้ากลัวกลัว มาเยอะละ นกนางนวลนกนางนวลไม่กลัว นกนางนวลอิ่ม กากลัวกาอด ไหม หนาวมากเลยค่ะพี่สาว เมื่อวานนี้ไปเก็บไข่ ได้9 ฟอง ไปเจอใน กำลังไข่ โอ้ยค่ะ อดกาอดได้ตวง พวกก็แย่งเอาเดี๋ยวพวกแย่ง ขอบคุณค่ะพี่สาวน้องออนแล้วก็คุณ I love moment นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ Thank you everyone for watching ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะพี่สาวน้องออน ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ รักรักรัก